ก็สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นม .หนึ่ง นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสังคมศึกษากับครูวิทยานะครับ วันนี้นะครับเราก็ มาดูนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สองในเรื่องของพุทธประวัตินะครับพระสาวกแล้วก็ศาสนิกชนตัวอย่าง แล้วก็เรื่องของชาดกนี่คือเรื่องที่เราจะเรียนกันในคาบนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่เรียนจะได้ในคาบนี้ก็คือนักเรียนจะต้องวิเคราะห์พุทธประวัติตั้งแต่ประสูติจนถึง บำเพ็ญทุกขกิริยาหรือประกาศศาสดาที่ตนนับถือตามที่กำหนดนะครับแล้วก็นักเรียนจะต้องวิเคราะห์แล้วก็ประพฤติ ตนตามแบบอย่างการดำเนินชีวิตและข้อคิดจากการ จากประวัติสาวกนะครับเรื่องเล่าแล้วก็ศาสนิกชนตัวอย่างที่กำหนดให้นะครับนี่คือเรื่องที่เรียนต้องได้ ในการเรียนในหน่วยนี้นะครับ สำหรับเนื้อหาสาระในเรื่องของพุทธประวัตินักเรียนจะได้เรียนอยู่ทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกที่เราจะได้เรียนก็คือในเรื่องของการประสูตินะครับเรื่องต่อมาก็คือในเรื่องของการ ตรัสรู้นะครับแล้วก็เรื่องของการประกาศพระพุทธศาสนาแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของปรินิพพานนั่นเองนะครับนี่คือเนื้อหาสาระที่เราจะได้เรียน มาดูเรื่องแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของการประสูตินะครับ นักเรียนเห็นในภาพนะครับในภาพนี้นะครับ จะมี เมืองอยู่สองเมืองนะครับก็คือกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวหะนะครับสองเมืองนี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับสังเกตดูว่าเมือง กรุงกบิลพัสกับกรุงเทวหะมีแม่น้ำขั้นกลางอยู่ก็คือแม่น้ำ โรหินีนะครับแม่น้ำโรหินีนะครับออยู่ที่แคว้นสักกะนะครับ สังเกตดูนะครับในวงกลมสีน้ำเงินนะครับในวงกลมสีน้ำเงินอ่ะฝั่งนี้นะครับนักเรียนดูตามลูกศรนะครับ พระเจ้าสุทโธทนะนะครับ จะเป็น จะอยู่ที่ กรุง กบิลพัสนะครับเป็นเป็นเป็นเจ้าเมืองที่กรุงกบิลพัสนะครับแล้วก็พระนาง สิริมหามายาเนี่ยเป็นพระราชธิดาแห่งกรุงเทวหะนะครับสองคนนี้นะครับก็ตกลงปรงใจกันแล้วนะครับก็ได้ อภิเษกสมรสกันจนสุดท้ายนะครับก็ได้ให้กำเนิดพระราชกุมารที่มีชื่อว่าสิทธัตถะนั่นเองนะครับเหมือนในวงกลมที่นักเรียนเห็นตัวนี้นะครับ นี่นี่คือข้อมูลในเรื่องของการประสูตินะครับ มาดูข้อมูลต่อนะครับเหมือนในภาพตัวนี้นักเรียนคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับก็คือตอนที่ เจ้าชายสิทธัตถะได้ประสูตินะครับ นี่ก็คือพระ พระพระราชมารดานะครับ สำหรับข้อมูลมาดูข้อมูลกันนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยประสูติณสวนลุมพินีนะครับสวนหลวงสวนลุมพินีตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับ มีเหตุการณ์สำคัญก็คือสังเกตเห็นว่าใต้ พระบาทของเจ้าชายสิทธัตถะนี้มีดอกบัวนะครับมีดอกบัวเป็นฐานรองทั้งหมดเจ็ด เจ็ดดอกด้วยกันนะครับแล้วก็ หลังจากที่ประสูตินั้นนะครับได้มีพราหมณ์ผู้เชี่ยวชาญนะครับมีพราหมณ์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทั้งแปดได้มาทำนายว่า หากเจ้าชายสิทธัตถะครองเรือนจะเป็น ครองเรือนก็คือครองเป็นเจ้าเมืองเนี่ยจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะครับแต่ถ้าเจ้าชายสิทธัตถะตัดสินใจออกผนวดนะครับ ก็จะได้เป็นศาสดาเอกของโลกนี่คือคำทำนายของพราหมณ์ที่ให้เอาไว้นะครับหลังจากประสูติได้แค่เจ็ดวัน เองนะครับก็มีเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เศร้าโศกเสียใจให้กับชาวเมืองก็คือ พระราชมารดานะครับ ก็คือ พระนางสิริมหาพระนาง นี่ครับพระนางกลับมาดูข้อมูลนี้พระนางสิริมหามายาก็คือพระราชมารดาเนี่ย ได้สวรรคตนะครับได้สวรรคตนะครับหลังจากนั้นก็มีพระนางประชาบดีโคตมีมีศักดิ์เป็นพระกนิษฐาของพระราชมารดาหรือมีศักดิ์เป็นน้าเนี่ย ก็ได้มาเป็นผู้ดูแลสืบมาดูแลเจ้าชายสิทธัตถะต่อจากพระราชมารดา หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับ พระราชกุมารสิทธัตถะเนี่ยก็ได้ตัดสินตัดสินพระทัยในเรื่องของการอภิเษกสมรสนะครับกับพระนางยโสธราหรือนางพิมพาเนี่ย นะครับอภิเษกสมรสกันจนสุดท้ายก็ได้ ให้กำเนิดพระราชกุมารก็คือพระราช พระราหุลนะครับพระราหุลนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ทรงรับการศึกษาศิลปะวิทยาทุกแขนงนะครับจากครูวิศวามิตรนะครับ พูดง่ายๆคือแสวงหาความรู้ทั้งทั้งหลายทั้งปวงทุกแขนงเลยนะครับอ่าแล้วก็เมื่อมีพระชนมายุสิบหกพรรษาก็ได้ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราหรือพระนางพิมพาแล้วก็มีพระราชโอรสอ่าองค์หนึ่งมีพระนามว่าราหุลซึ่งแปลว่าบวกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์ต่อมาก็คือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยได้นะครับ <coughs> เสด็จประพาสอุทยานนะครับประพาสอุทยานแล้วได้ได้ทอดพระเนตรเห็น คนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็สมณะ จนสุดท้ายได้ทรงดำริว่า ชีวิตของทุกคนต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนั้นไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ และวิธีวิธีทางที่พ้นทุกข์ของชีวิตนั้นก็คือต้องสละเพศผู้ครองเรือนนะครับ นี่คือภาพที่ ครับนี่คือภาพนะครับ คนแก่นะครับ คนเจ็บ คนตายแล้วก็สมณะนะครับ แท้ที่จริงแล้วนะครับ บรรดาคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะ เป็นเทวทูตหรือเป็นสูตรสูตรสวรรค์นะครับ ผู้มีหน้าที่ส่งสารอันประเสริฐนะครับ นั่นเอง ต่อมาเหตุการณ์ต่อมาก็คือเป็นตอนออกผนวดนะครับ เมื่อมีพระชนมายุได้ ยี่สิบเก้า พรรษาเนี่ย เจ้าชายสิทธัตถะก็ตัดสินพระทัยนะสิตัดสินใจออกผนวดนะครับ แล้วก็ทรงตัดพระเมารีหรือมวยผมนะครับ ถือเพศบรรพชิตนะครับ ณ ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา หลังจากนั้นก็ทรงศึกษาในสำนักต่างๆ รวมถึงสำนักอาราดาบท กามารโคตนะครับ แล้วก็อุทกดาบส รามรามบุตรนะครับ จนสำเร็จ ญาณสมาบัติเนี่ยขั้นที่แปด จึงได้ตัดสินพระทัยเนี่ยตัดสินใจลาไปบำเพ็ญเพียรตามลำพัง แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ได้ดูภาพประกอบด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ทรงบำเพ็ญเพียรนะครับ ที่อุรุเวลาเสนานิคมนะครับ ก็มีเหล่าปัญจวัคคีย์นะครับ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับ ประกอบไปด้วยโกธัญญะวัปปะภัททิยมหานามา แล้วก็อัสสชิเนี่ย คอยปฏิบัติรับใช้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยานะครับ นะครับ ก็ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาที่อุรุเวลาเสนานิคม ก็มีเหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ย มาปฏิบัติรับใช้นะครับ หลังจากนั้นก็ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา หรือพวกนี้ก็คือเป็นการกระทำที่ยากยิ่งนะครับ มีทั้งหมดสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือการ กัดฟันนะครับ กัดฟัน ขบฟัน อันที่สองคือกั้นลมหายใจนะครับ แล้วอันที่สามก็คือการอดอาหารนะครับ สังเกตว่า พระวรากายร่างกายของพระองค์เนี่ยก็ซูบผอมลงนะครับ อย่างเห็นได้ชัด พอมาถึงตอนตรัสรู้นะครับ พระสิทธัตถะนะครับ ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธะเนี่ย ซึ่งแปลว่าผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบนะครับ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อวันเพ็ญเดือนหก ขณะมีพระชนมายุเพียง สามสิบห้าพรรษานะครับ สิ่งที่ตรัสรู้ก็คือใช้หลักความจริงอันประเสริฐมีสี่ประการ ก็ที่เราเรียกว่าอริยสัจสี่นะครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นเองนะครับ นะครับในภาพนะครับ อริยสัจสี่ทุกข์นะครับ ความทุกข์หรือปัญหาของชีวิตทั้งหมดนะครับ สมุทัยสาเหตุของทุกข์หรือสาเหตุของปัญหาชีวิตนะครับ ทางดับทุกข์ก็คือมรรคก็เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา แล้วก็นิโรธก็คือความดับทุกข์หรือภาวะหมดปัญหานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พระพุทธองค์ก็ได้ประกาศพระพุทธศาสนานะครับ ได้ประกาศพระพุทธศาสนานะครับ หลังจากตรัสรู้แล้วก็ทรงพิจารณาธรรมเป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์ ก่อนได้ออกไปเผยแผ่เผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ หลังจากนั้นก็ได้ทรงแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์นะครับ ณ ป่า อิสิปตนมฤคทายวันนะครับ แขวงเมืองพาราณสี ซึ่งเป็นการแสดงการแสดงธรรมนี้นะครับ เรียกว่าประถมเทศนาเป็นธรรมกันแรกนะครับ ซึ่งธรรมที่แสดงเรียกว่าธรรมจักกัปปะวัตนสูตรนะครับ แปลว่าอะไรก็เป็นธรรมที่ว่าด้วยแนวทางที่ไม่พึงปฏิบัติสองทางก็คือตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไปนะครับ ส่วนแนวทางที่ควรปฏิบัติก็คือทาง สายกลางหรือที่เรารู้จักในชื่อของมัชฌิมาปฏิปทานะครับ ซึ่งก็จะใช้ควบคู่กับอริยมรรคมีองค์แปดแล้วก็อริยสัจสี่นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เป็นในตอนที่พระพุทธองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานนะครับ โดยพระพุทธเจ้าได้ตรัสโอวาทครั้งสุดท้ายไว้ว่านะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมและสิ้นไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพานนะครับ ณ สารวัตโนทยานนะครับ เมืองกุสินารานะครับ เมื่อวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนะครับ ในขณะนั้นมีพระชนมายุนะครับ แปดสิบ พรรษานะครับ หลังจากนั้นก็ได้ทรงนะครับ มีการทรงสถาปนาพุทธบริษัทสี่ขึ้นนะครับ เพื่อนำความรู้ความสามารถไปสืบสานต่อเจตนารมณ์ของพระองค์นะครับ แล้วก็ได้สืบทอดให้พระพุทธศาสนายืนยาวนานต่อไปนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันแรกก็คือภิกษุนะครับ ภิกษุก็คือผู้ผู้ทรงศีลผู้ถือศีลนะครับ แล้วก็ภิกษุณีนะครับ พระผู้หญิงนะครับ แล้วก็อุบาสกก็คือผู้ปฏิบัติ ธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เป็นผู้ชาย แล้วก็อุบาสิกาก็คือผู้หญิงนะครับ ที่ปฏิบัติธรรมปฏิบัติชอบนั่นเอง เรียกว่าพุทธบริษัททั้งสี่ นะครับ โอเค เราคงเอาไว้แค่นี้ก่อน ส่วนในเรื่องของประวัติพุทธสาวกสาวิกา เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีในคาบหน้านะครับ วันนี้คงจบไว้ในเรื่องของพุทธบริษัททั้งสี่นะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวครูวิทย์ก็จะมีใบงานให้นักเรียนได้ทำกันนะครับ ให้ทำลงไปในสมุดของแต่ละคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วให้ส่งในช่องทางออนไลน์แล้วกันนะครับ วันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพในช่วงนี้มันมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ถือว่ารุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากนักเรียนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนด้วย ยังไงก็ ออกกำลังกายด้วยนะครับ อยู่บ้านหมั่นออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้ หลายคนสงสัยว่าเสียงคุณครูเป็นอะไร ตอนนี้ครูก็ภูมิแพ้ขึ้นนะครับ เพราะว่าวันนี้อากาศครึ้มนะครับ แพ้อากาศ ยังไงก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันในคาบหน้านะครับ สวัสดีครับ